สวัสดีครับดร.ไพจิตรครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณสมยศและแฟนๆรายการทุกท่านครับ
ครับ ช่วง Golden Week เนี่ย คนจีนก็โอ้โหแห่มาเที่ยวเมืองไทยนะ <laughs> คนไทยตกใจเลยโอ้ยจีนจะไม่มาแล้วนะแต่เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาคนจีนมาทะลุวันละ 2-3 หมื่นคนเต็มสนามบิน มันเกิดอะไรขึ้นคนจีนนอกจากจะไปเที่ยวเขาไปเที่ยวกันไหนที่ไหนอย่างเมืองไทยเราก็รู้ว่ามาเที่ยวที่กรุงเทพเนี่ยที่เมืองจีนเนี่ยคนจีนก็ไปเที่ยวไหนครับดร.ไพจิตรครับ
ครับเอาอันแรกเลยแน่นอนเขาเที่ยวในประเทศ
ครับ
นะคนจีนเกือบทั้งหมดณขณะนี้คือถ้าเราดูเปรียบเทียบตัวเลขแล้วเนี่ยเที่ยวในประเทศปาเข้าไป 90% อะไรเงี้ยนะของจำนวนตัวเลขนักท่องเที่ยวแต่ไปเที่ยวต่างประเทศนอกจีนแผ่นดินใหญ่แล้วกัน
โอ้ ครับ
นะครับ ลำดับหนึ่งคือญี่ปุ่นครับ
โอ้เปลี่ยนไปแล้วนะไปญี่ปุ่นแล้วนะโอ้
นะอันดับสองคือเกาหลีใต้
โอ้
ลำดับสามอันนี้ผิดความคาดหมายมาก
ครับ
ฮ่องกงครับ
โอ้
ฮ่องกงที่เราบอกว่าสโลไปนานอะไรไปนานวันนี้เขามีความพร้อมแล้ววันนี้จีนก็ค่อยๆผลักคนของเขาออกไปเที่ยวฮ่องกง
โอ้สโลว์ครับเงียบเหงา อ๋อครับ ครับ
นะครับปรากฏว่าไทยที่เคยครองลำดับหนึ่งในระดับระหว่างประเทศนะเวทีระหว่างประเทศเนี่ยวันนี้เรามาตกมาอยู่ลำดับ4ครับ
ครับ โอ้
นะตามมาด้วย เกาะเล็กๆอย่างสิงคโปร์
โอ้
มาลำดับ 5 ลำดับแรกเนี่ย
ครับ
คิดเป็นประมาณ 50% ของจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งหมด ที่จีนเดินทางออกไปต่างประเทศช่วง Golden Week
โอ้ครับ
จากพิจารณาจำแนกจากจำนวนที่นั่งบนเครื่องบิน
อืม
นะ
ครับ
ก็คือเอาต้องเอาให้เท่าเทียมกันนะบินต่อบินด้วยกัน
อ่าครับบินโรบินครับ
นะครับ ญี่ปุ่นประเทศเดียวปาเข้าไป 17.6% เกือบ 18%
โอ้
นะครับเกาหลีใต้ตามมานะที่ตามมาเลยนะ 15-16%
ครับ
ที่เหลือ3ประเทศภูมิภาคคือฮ่องกงไทยและสิงคโปร์ก็แบ่งกันไปนะที่เหลือก็ประมาณสัก ไม่ถึง 30% และ20 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็แบ่งเค้กกันไปไม่ถึง 10% โดยเฉลี่ย
โอ้โห
นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราดูเนี่ย จำนวนนักท่องเที่ยวที่เราเห็นมาทะลุ 2-3 หมื่นคนต่อวัน
อ่าวันครับ
ในช่วง Golden Week เนี่ย นะ เราถ้าเราไม่หลอกตัวเองเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเรายังมีปัญหาอะไรบางอย่างอยู่
ครับ โอ้ครับ
นะครับเป็นการบ้านข้อใหญ่ที่เราจะต้องทำงานนะทำการบ้านต่อแก้ไขปัญหาต่างๆต่อเพราะคนจีนมาเที่ยวเมืองไทยน้อยกว่าที่ควรจะเป็นหรือน้อยกว่าเดิมเยอะมาก
อืม
ถ้าเราดู
ครับ
นะครับแต่ว่ามาเยอะไหมมาเยอะนะฮะจริงๆแล้วก็มาเยอะขึ้นดีกว่าช่วงก่อนหน้านี้บรรยากาศดีขึ้น
อืม ช่วงก่อนได้ อ่าครับ
เพราะว่าผมเนี่ยเมื่อกี้คุณสมยศเกริ่นว่าผมเพิ่งกลับมาจากเมืองจีน
อ่าครับ
ผมไปจัดงานนะตามผู้ใหญ่ไปท่านธนากรเสรีบุรีนายกสมาคมส่งเสริมการลงทุนและการค้าไทยจีนเราไปจัดงาน ฉลอง50ปีความสัมพันธ์ไทยจีนนะที่มณฑลเหอหนาน
โอ้ที่เคยนานเลยนะ
นะครับเอาการแสดงทางวัฒนธรรมของไทยไปเอาอะไรต่างๆไปนะจัดกิจกรรมหลากหลายรูปแบบนะในเชิงธุรกิจสำรวจตลาดเจรจาธุรกิจทำ networking ทำอะไรต่างๆนะครับปรากฏว่าตอนขากลับครับคือเนื่องจากว่าคณะเราใหญ่พอมันมีการเปลี่ยนแปลงบุคคลอะไรบางอย่างปุ๊บมันต้องคีย์กับข้อหมายมันหลุด ผมคณะส่วนของผมคณะผู้ประกอบการส่วนหนึ่ง นะต้องบินอ้อมไปฮ่องกงครับไม่มีตั๋ว
โอ้
พอทันทีที่เอาออกปุ๊บมีคนเสียบทันที
โอ้ครับ
นะอันนี้ก็สะท้อนว่าออกแสดงว่ามีความต้องการในการเดินทางมาเที่ยวที่เมืองไทย นะค่อนข้างมาก นะครับแล้วดูเหมือนว่าจำนวนที่นั่งหรือจำนวนเที่ยวบินเนี่ยมันไม่พอ นะครับเพราะว่าอย่างเหอหนานเนี่ยก็จะมีอยู่ 2-3 สายการบินเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับแล้วก็มีไลออนแอร์อยู่สายการบินหนึ่งที่บินนอกนั้นก็จะเป็นสายการบินจีน นะครับแต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่พอบางทีเวลามันไม่เหมาะ นะครับคนจีนเนี่ยเวลาจะไปเที่ยวเนี่ยบางที วันศุกร์ ถ้า flight ศุกร์ค่ำปุ๊บนะเขาได้หยุดต่อเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมเขาไปเลยเขาบินหลอกเลย
ครับ โอ
นะครับตั๋วแพงเท่าไหร่เขาก็บินเพราะก็ถือว่าเขาได้กำไรเสาร์อาทิตย์มาเที่ยวก่อน
้ โอ้ อ๋อครับ
อย่างนี้เป็นต้น
โอ้
นะครับเราเลยผมก็เลยไปแวะเที่ยวเดินสนามบินฮ่องกงซะ แล้วก็พบว่าที่สนามบินฮ่องกงคนเยอะมากครับ
อ๋อครับเป็นไงฮะ
แล้วคนจำนวนมากเป็นชาวจีนนะ
อืมครับ
ที่เดินทางเข้าไปอันนี้ก็สอดรับกับตัวเลขนะครับที่ออกมาว่าโอ้ฮ่องกงเนี่ยขึ้นมาอันดับ3ของจุดหมายปลายทางในปีนี้ นะครับของช่วง Golden Week นะของชาวจีนครับ
ครับ โอ้คนเรียกว่าฮ่องกงนี่ก็พลิกความคาดหมายนะจาก
ครับ
ดูแล้วมันซบเซาซบเซาแล้วคนจีนก็ไม่ค่อยมาอยู่ช่วงหนึ่งนะก็ทั้งแม้ว่าจะใกล้ด้วยนะแล้วก็มีทางรถไฟก็มีมารถไฟความเร็วสูงก็มาได้ใช่ไหมครับไม่ใช่เฉพาะเครื่องบินเท่านั้นแต่ถ้ามีเครื่องบินมาด้วยเนี่ยโอ้โหแสดงว่า
ครับ ครับ
คนจีนกลับมาฮ่องกงอีกแล้วนะฮะรวมถึงประเทศไทยด้วย
ครับ จำนวนเที่ยวบินดีมากครับสมยศจาก
นะ ครับ
ตัวหัวเมืองในเมืองจีนนะบินเข้าฮ่องกงเนี่ยจะมีจำนวนค่อนข้างเยอะที่
อืม
นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อดีนะครับมีหลายสายการบินที่บินเพราะว่าฮ่องกงเขาก็เป็นว่าง่ายเป็นศูนย์กลางการบินนะสำคัญในภูมิภาคแถบนี้ นะครับตอนนี้ลำดับ2ที่เมื่อกี้ผมเรียนคือเกาหลีอันนี้น่าสนใจอีกเหมือนกัน
เออเออทำไม คนจีนไปเกาหลีเอา
เกาหลีเนี่ยนะ
ไป ญี่ปุ่นเนี่ยเขาไปทำอะไรกันญี่ปุ่นเนี่ยเออ
ไปญี่ปุ่นเนี่ยก็ไปเที่ยวเพราะเขา ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีเสน่ห์ด้านการท่องเที่ยว
ครับ
นะมีมิติเรื่องความปลอดภัยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่ได้รับการยกระดับอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับมีการเชื่อมนะครับตัวระบบออนไลน์นะผ่านมินิโปรแกรมของ WeChat
ครับ
นะครับคนจีนเนี่ยสามารถเข้าไปดูแหล่งท่องเที่ยวโรงแรมร้านอาหาร 800,000 จุด
โอ้โห
ในประเทศญี่ปุ่นได้ออนไลน์
โอ้ออนไลน์เลยนะ
นะครับเพราะฉะนั้นเขามีความรู้สึกว่าโอ้พอมีระบบแบบนี้รองรับเขาสามารถที่จะ ว่าง่าย ตีตั๋ว3 วัน 5 วันแล้วก็เดินทางไปเลยแล้วเขาก็ ไปถึงก็วางแผนระหว่างอยู่บนเครื่องบินได้ซะด้วยซ้ำไปอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อ๋อเอามีแอปพลิเคชันเนี่ย กดดูได้เลยที่ไหนที่ไหนโอ้
ใช่ครับ ใช่ครับอยากจองร้านอาหารอยากเห็นร้านอาหารไหนเก่าแก่โอ้โหแบบโทษนะมีชื่อเสียงนะครับก็รีบจองเข้าไปจองไม่ได้ก็วางแผน
สอง
ไปยืนต่อคิวเพราะเดี๋ยวนี้คนจีนเที่ยวเนี่ยเที่ยวเพื่อสั่งสมประสบการณ์
อืมตรงนี้น่าคิดนะเนี่ย
นะเขาอยากกลับมาปุ๊บนะเพื่อนๆถามไปไหนมา Golden Week หยุดตั้ง 7-8 วันบอกอ๋อไปญี่ปุ่นมาถามไปทำอะไรมาโอ้ไปกินอาหารร้านนู้น
อ่า เออ
ไปออนเซ็นที่นี่ไปนอนโรงแรมเดี๋ยวนี้โรงแรมบูติกในญี่ปุ่น ดีๆเยอะมาก
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็ถูกจริตกับคนจีน คือโรงแรมไม่ต้องใหญ่มากไม่ต้องเป็น5 ดาวเพราะคนจีนก็บอกว่าไม่ได้ใช้บริการทั้งหมดไม่ได้ไปว่ายน้ำไม่ได้ไปออกกำลังกายไม่ได้ไปใช้ฟิตเนส
เออ อ่าไม่ ได้อยู่ตลอด
นะครับกินอาหารด้วยเบอร์กินนอกโรงแรมจะได้ซ้ำไป
ใช่
ถูกไหมฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่กรณีของเกาหลี
อันนี้เป็นแนวความเป็นพฤติกรรมใหม่นะเรื่องถ้ามีใช้บูติกเนี่ยแล้วก็ ไม่ไปห้าดาวมากเกินไปแล้วก็เอาไปเป็น มีเป็น private มากขึ้นอะไรเงี้ยนะของชาวจีนนะผมคิดว่าไทยเราก็ต้องปรับตรงนี้ด้วยนะ
ครับ ครับ คือ เหตุผลส่วนหนึ่งครับคุณสมยศเพราะว่าคนที่ไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยมันจะมีแนวโน้มหนุ่มสาวขึ้น
อ่า
นะครับเขาก็จะค่อนข้าง
ครับ
digital oriented
อืม
นะเขามีความรู้นะเรื่องออนไลน์เรื่องอะไรต่างๆก็ทำให้เขาสะดวกเพราะฉะนั้นถ้ามีแพลตฟอร์มอะไรมาเชื่อมมาให้บริการให้ข้อมูลเขามันก็ทำให้เขาเนี่ยมีความสนใจ
ครับ
นะครับในการที่จะไปเที่ยวประเทศเหล่านั้น
เห็นอยู่ใน YouTube เนี่ยเขาจะสำรวจดูได้นะว่าเขาไปแล้วมันตรงกันไหมที่โฆษณา <laughs> เขาเหมือนกับเหมือนเขารีวิวเลยอ่ะเขา
อ๋อใช่ครับคนจีนนี่ ชอบคนจีนชอบรีวิวมากอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง
รีวิวใน อ่า
นะครับบ้านเราก็ต้องรับเรื่องเหล่านี้ว่าโอ้ในเมื่อเขารีวิวทำยังไงจะให้เขาเกิดความประทับใจ
อ่าตรงเนี้ยอืม
นะไอ้นี่มันเป็นทั้งบวกทั้งลบ
ครับ
ถ้าเขาประทับใจเขาจะเป็นกระบอกเสียงนะที่มีต้นทุนที่ถูกมากเลยสำหรับเราเพราะเราลงทุนช่องทางให้เขารีวิวเท่านั้นเองเขารีวิวไปมันก็ดีกับเราถูกไหมเพราะว่าไอ้
ที่ อืม ครับ
ต้องบอกว่ามาฟังโฆษณาดูผ่านโฆษณามันไม่น่าเชื่อถือเท่ารีวิวที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเอง
อืม
แต่ในทางกลับกันถ้าเขามาเที่ยวแล้วเกิดว่าไม่ประทับใจ
อ่า
นะคนจีนก็จะกล้าแสดงความคิดเห็น
ได้เลยฮะ
นะอันนี้ก็จะเป็น
คือถ้าไม่ตรงปกเนี่ยเขาพูดเลย
ลบ ใช่ครับนะมันก็เหมือนดาบสองคมนะแต่ถ้าเราทำให้ดีซะอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขายกระดับของเขามาหมดนะครับอีกอันหนึ่งกรณีของญี่ปุ่นเนี่ยนะคืองานเอ็กซ์โปครับ
เนี่ยผมกำลังจะถามเหมือนกันนะว่าเอ็กซ์โปนี่เป็นยังไง
นะตัว World Expo เนี่ยจัดที่โอซาก้าเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่ง
เป็นจุดจูงใจไหม
นะครับเผอิญว่าช่วงก่อนหน้านี้ร้อนจัด
อืม
นะครับแล้วก็ทำให้หลายคนเนี่ยไม่งั้นไม่มีวันหยุดยาวด้วยนะครับก็เลยไม่ได้ไปพอมาเจอ
ครับ
Golden Week ปุ๊บรีบไปเลยแล้วอากาศที่ญี่ปุ่นก็กำลังเริ่มดีแล้ว
ครับ
นะครับก็เป็นสองระลอก แต่กรณีของเกาหลีอ่ะผมชวนคุณสมยศคุยกรณีของเกาหลีนี่ยิ่งน่าสนใจ
เกาหลีเป็นไงฮะ
เกาหลีเนี่ยปลดล็อกทำเรื่องวีซ่าฟรีให้กับคนจีน
อ๋อมีฟรีวีซ่าเนี่ย
แค่ประมาณสักสัปดาห์10วันอ่ะ10วัน
โอ้ครับ
ก่อนที่ จะมี Golden Week
เอาก่อนหน้าเรือตัดว่าเอากัน ชัดๆเลยว่าฉันต้องการนี่เลยล่ะเป้าหมายคือ M คือ planning ของเขาก็คือว่าเอา
ถูกครับ ถูกครับ
Golden Week เนี่ยดึงมาเลยให้ได้
ผมคิดว่ามีนัยยะสองประการอันแรกก็อย่างที่คุณสมยศว่าเฮ้ย
ครับ ครับ
โทษนะ hard sell เลยให้คุณมา เถอะขอให้มา
hard sell ครับ
นะครับ อีกอันหนึ่งคือเดี๋ยวเขาจะเป็นเจ้าภาพ
อ่า
นะ เป็นเจ้าภาพ APEC Summit ถูกไหมฮะ
เอเปก ปลายเดือนเนี้ยอืม
เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาคนจีนผู้นำจีนจะเดินทางมาเยือนเอ๊ะมันจะได้สอดรับกัน
อืม ครับ
เพราะคนจีนเนี่ยเวลาจะทำอะไรจะไปเที่ยวที่ไหนจะไปส่งลูกเรียนที่ไหนมักจะไปในทิศทางไปในเมืองไปในประเทศที่ดีกับโทษนะผู้นำหรือประเทศของตนเอง
ผู้นำ โอ้ตรงนี้สำคัญ
ถ้าลองทะเลาะกันกับจีน
ผู้นำ
คนจีนก็จะต่อต้านไม่ไป
ไม่มาอืม
เหมือนตอนนี้เนี่ยนะ
อ่า
ตัวเลขล่าสุด Golden Week ของปีนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาครับ มีปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ใช่ไหม
ครับ
ก่อนโควิดเนี่ยอยู่อันดับ6ตอนนี้ไม่ติด10อันดับแรกครับ
โอ้โห
อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง
อืมครับ
หรือแม้กระทั่งไทยเราเนี่ยรู้สึกว่าบรรยากาศความสัมพันธ์มันดูไม่ค่อยดีเลยในโอกาส50ปีความสัมพันธ์เนี่ยนะครับมีเรื่องความไม่ปลอดภัยด้านการท่องเที่ยวมีนู่นมีนี่คนจีนก็ไม่มาเที่ยว
อืม อืม
นะอันนี้ก็เป็นลักษณะที่ ผมคิดว่าเราต้องบริหารจัดการนะเรื่องบรรยากาศอารมณ์บรรยากาศต่างๆให้ดีๆครับ
ครับ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวนะฮะก็รู้ว่า
ครับ
หลายคนก็เจอประสบการณ์ตรงนะคุณ <laughs> เนี่ยที่ว่ามันเป็นปัญหาแล้วในเมืองจีนคนจีนไปเที่ยวไหนกัน
ครับ ครับ โอ้คนจีนตอนนี้เที่ยวไปทั่วเลยครับ
ไปทั่วนะฮะ
ระดับของการท่องเที่ยวข้ามภูมิภาคถ้าเราแบ่งเป็นโซนนะตอนออกตอนกลางตะวันตกเนี่ย
ครับ ครับ
เพิ่มสูงขึ้นมากอันนี้สะท้อนสิ่งที่น่าสนใจอันแรกปีนี้เขาหยุด8วันธรรมดาก็จะหยุด6วันบ้าง7วันบ้างแต่ปีนี้แถมมี8วัน
10 ก็แถมอีก2 วันนะฮะ
แถมมาอีกวัน2วันเขาก็เที่ยวไกลขึ้นเที่ยวมากขึ้นประการที่2สะท้อนว่าโครงข่ายคมนาคมขนส่งของจีนปัจจุบันดีมาก
อืม
เช่นรถไฟความเร็วสูงเนี่ย
ครับ
รถไฟความเร็วสูงปีที่แล้วยังอยู่ประมาณสัก19ล้านเที่ยว
ปีนี้เท่าไหร่
นะในช่วง Golden Week ปีนี้ขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ23 ล้านเที่ยวกว่าๆขึ้นมาถึง4
โอ้โห
ล้านเที่ยวอ่ะคิดดู
โอ้ครับ
แสดงว่าโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงเขาดีมาก
อืม
นะครับแล้วก็สามารถรองรับนะการเดินทางของผู้คนที่เพิ่มมากขึ้น ได้อย่างต่อเนื่อง
ไอ้ 14 ล้านเที่ยวเนี่ยนะคือคนจะขึ้นมากกว่าเดิมด้วยนะถ้าที่ดูเพราะว่าคือผมเคยไปช่วงที่ Golden Week พอดีเนี่ย ไปเจอคนที่เขากำลังจะเดินทางไปเขาต้องซื้อเก้าอี้อ่ะ
ครับ
<laughs> เก้าอี้พลาสติกเนี่ยขึ้นไปแล้วก็ทางรถไฟก็อนุญาตให้ ไม่มีที่นั่งนะ
ครับ
ยืนไปก็ไปก็จะไปเพราะว่ามันแป๊บเดียวถึงนะมันเขาก็ยอมไปหลายหลายร้อยกิโลนะคือ
ครับ
<laughs> เขาก็ยอม อย่างนั้นเลย
ผมนี่บ่อยๆเลยบางทีคนจีนเนี่ย จะอะไรนะได้ความสงสารจากผมนะครับบางทีเขามาเขาอุ้มลูกมานะครับเขารีบกลับบ้านนะก็จะอุ้มลูกนะไม่มีตั๋วนั่งก็ตั๋วยืนก็เอา
ครับ อ่า ยืนอ่าครับ
นะครับแต่เขามายืนข้างๆเราเราก็สงสารเขานะเราก็ลุกให้เขานั่งนะแล้วเราก็อาจจะลุกออกไปข้างนอกไปนั่งไปยืนอยู่ข้างนอกนะนั่งแชทนู่นแชทนี่สักพักสามีเขาอาจจะเดินออกมานะมานั่งคุยบางทีได้เพื่อนนะได้บนรถไฟ
เออครับ
นะครับเขามีความรู้สึกโอ้เขาประทับใจมากบางคนนะโอ้โหเรานึกว่าเขาไม่ค่อยมีฐานะเหลือตีตั๋วยืนเปล่าครับ
ครับ
เป็นเจ้าของบริษัทใหญ่เขาบอกเชิญไปโอ้โหเขาเห็นเรามีน้ำใจเขาบอกพอบอกเป็นคนไทยเขายิ่งประทับใจใหญ่เลย
โอ้โห โอ
เขาบอกว่าเดี๋ยววันหลังก็จะมาเที่ยวเมืองไทยเขาบอกมีเวลาไหมนะคราวก่อนนู้นผมไปจีหนานเขาบอกว่าเมืองเขาอยู่ใกล้ๆจีหนานอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องต่อรถอีกชั่วโมงหนึ่งไม่ถึงชั่วโมงดีเขาว่านะเขาบอกเชิญเลยเขาเป็นเจ้าของบริษัทรถเช่าที่ใหญ่ที่สุดของเมืองเขาครับ
้ โอ้
เนี่ยบางทีได้เจอเพื่อนดีๆ
ได้เจอคนได้เจอเพื่อนนะ
นะก็ได้ลักษณะแบบนี้ครับ
ครับ
จากเหตุการณ์
ครับก็เป็นว่า
แต่ลักษณะบรรยากาศเนี่ยแสดงว่าโอ้การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวการพัฒนาโครงข่ายคมนาคมขนส่ง และบริการของจีนมันดีขึ้น
อืม
คนจีนจึงให้ความสนใจกับการไปเที่ยวต่างประเทศในแง่ของความสนใจนะน้อยลง
ครับ
นะแต่ไม่ได้บอกว่าเขาเที่ยวน้อยลงนะปีนี้เขาเที่ยวเพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้ว กว่าเท่าตัวนะ
โอ้ภายในประเทศนะ
ช่วง Golden Week เนี่ย
ครับ
ช่วง Golden Week ปีนี้
อืม
ทะลุ8ล้านคน
โอ้โห
นะครับ
แต่ล้านต่อเที่ยวต่อคนนะฮะ
คนครั้งใช่ครับ8 ล้านคนครั้งนะครับปีที่แล้วอยู่3ล้านกว่าคนเองไม่ถึง4 ล้านคน
เป็นครั้งนะ อ๋อ ครับ
นะครับอันนี้ก็สะท้อนว่า คนจีนก็เริ่มเดินทางออกไปต่างประเทศ นะมากขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นะครับเราก็จะต้องแปลงนะครับสภาพการเปลี่ยนแปลงนี้ให้เป็นโอกาสของเราให้ได้ว่าถ้าคนจีนจากนี้ไปจะเดินทางต่างประเทศไปท่องเที่ยวมากขึ้นเราจะจัดลำดับของเรา นะจากแม้กระทั่งนี่อันนี้พูดแล้วเนี่ยแม้กระทั่งในอาเซียนเราเนี่ยก็ยังตกลงมาเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ
เรา
เวียดนามนะ
เรายังสู้เวียดนามไม่ได้
เวียดนามเพิ่มขึ้น 53% นะ
โอ้เนี่ยอืม
สิงคโปร์ก็เพิ่มขึ้นมาเลเซียก็เพิ่มขึ้น
เออเอออย่างมาเลเซียเนี่ย
ประเทศไทยลดลงครับ
อืม
นะอันนี้ก็เป็นข้อคิดว่าเราต้องระมัดระวังมากๆเลย นะเพราะว่าเวลาเราเป็นแชมป์นะภาพลักษณ์มันจะดีคนจากที่ใครคนจีนเขาไม่อยากตกขบวน ใครไปเที่ยวที่ไหนเขาก็จะเทโลตามไปเที่ยว
อืม ครับคนจีน
แล้วบอกว่าคนจีนชอบมาเที่ยวเมืองไทยเขาก็จะตามมาเที่ยวเมืองไทย แต่ถ้าบอกคนจีนไม่สนใจไปเที่ยวเมืองไทยผมก็ไปที่อื่น
โอ้
ก็จะพลอยทำให้เราเสียคะแนนนิยมเสียกระแส นะครับความนิยมของการท่องเที่ยวในต่างประเทศโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มอาเซียนได้ครับ
อืม ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะ